อ่าที่นี่สกลนคร กลางทุ่งนาพี่น้อง ตาเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องนี่ กำลังสิต่าว ขึ้นบ้านพี่น้องช่วงแรงๆนะพี่น้องเนาะช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามกำลังสิต่าวขึ้นบ้านพี่น้องเอ้ย หน้านี้ก็ได้เลี้ยงพี่น้องหน้าแล้งได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะพี่น้องเนาะ บ่เลี้ยงก็บ่ได้มันจะกิน เครื่องปลูกของฝังของเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกข้าวโพด ปลูกมะเขือเครือ ปลูกมันปลูกมะแตงหลายพี่น้องเอ้ย จำเป็นต้องได้เลี้ยง นี่แหละครับผม ถนนหนทางเลาะริมทางเลาะให้เลาะนา ที่นี่สกลนครช่วงบ่ายๆ ทางหน้าพ้นคือจากหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเพิ่นกำลังขยายออก ข้างนอกพี่น้องเอ้ย กำลังขยาย พอคนหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วขยายออก เป็นหมู่บ้านขนาดกลางพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด หมู่บ้านที่ผ่าถนนหนทางผ่ากลางหมู่บ้านเลยพี่น้อง สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ไปตลาดไปเมืองไปให้ไปหน้าก็สบายไป เมืองสกลนครก็สบายไปตำบลท่าแร่ก็สบายไปศรีสงครามก็สบายเพราะมันอย่าง ถนนมันติดหมู่บ้านเลยพี่น้องผ่ากลางบ้านเลย เลยสบายไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ร้านค้าชีวนันท์ ร้านค้าชีวนันท์ ยายวี ไม่อยู่ใส คือดังแก๊ดแก๊ดแก๊ด โอ้บ้านโบราณได้อีกหลังนึงพี่น้องเลย บ้านโบราณ หลังที่สองอยู่ข้างในพี่น้องบ้านโบราณ หลังที่สอง เป็นไงพี่น้องยังคลาสสิกบ่ สุดยอดพี่น้องหมู่บ้านบ้านหลังนึง น่าจะ หกสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบปีหรือเกือบร้อยปีละมั้งนี่ เพราะเจ้าของเพิ่นก็ร้อยกว่าแล้วเนาะอายุเพิ่นก็ได้ตัวคน ที่เพิ่นปลูก นั่นแม่ค้าไปขายของอยู่หมอลำได้เนาะ อ่านมัน โอ้มันตาจ่อง มันตาจ่องเตรียมตัวไปปลูก อ่าถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว